านผู้ชมฮะอยากจะพูดถึงเรื่องของงานบุญสักนิดหนึ่งค่ะคือใครที่เป็นชาวพุทธเนี่ยนะฮะผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตท่านควรจะต้องฟังการเทศมหาชาติเทศมหาชาติที่มีทั้งหมด13บสามการน,นะฮะเทศมหาชาติคืออะไรทราบไหมฮะท่านผู้ชมฮะคขบาบอมหาชาติเนี่ยก็คือมหาเวสันดรชาดกม,ม,มหาเวสันดรก็คือพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่นี่ฮะที่วัดหนังราชวร,รวิหารอยู่ที่เขตจอมทองกรุงเทพมหานครที่นี่เนี่ยในช่วงวันสองวันเนี่ยเขามีการจัดเทศมหาชาติกันนะครับถ้าพูดถึงการเทศมหาชาติเนี่ยเป็นประเพณีไทยที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะฮะ,ฮะโอ้โย้อนกลับไปนู่นเลยฮะคุณโดฮะสมัยสมเด็จพ,พระบรมไตรโกนาจนมาถึงปัจจุบันก็ยังมีการเทศมหาชาติอยู่นะครับเชื่อว่าถ้าได้ตั้งใจไปฟังเทศมหาชาติ จนจบในวันเดียวแล้วะจะได้เกิดนะะในยุคพระศรีอริยะแม่ไตรย,ยุคพระศรีอริยะแม่ไตรก็ที่เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปะนะฮะที่วัดหนังนี่เขาจัดเป็นประจําทุกปีนะครับซึ่งนอกจากนี้นะฮะอันนี้สงของการฟังเทศมหาชาติจะมีอะไรบ้างที่ผมพูดไปเมื่อกี้แค่บางส่วนนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านได้ฟังจากหลวงพ่อนะฮะ พระวิเชียนโมลีท่านรองเจ้าคณะภาคหนึ่งจเจ้าอาวาสวัดหนังนะครับท่านก็มีเมตตาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันครับเทศมหาชาติถือว่าเป็นงานบุญกุศลอย่างหนึ่งซึ่งเป็นประเพณีสำคัญการกุศลต่างๆที่มีในพุทธศาสนาอย่างเช่นงานกระถิน ก็ถือว่าเป็นพิธีทําบุญอย่างหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เทศมหาชาติทุหมมันกันก็ถือว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งซึ่งได้ปฏิบัติกันมายาวนานตั้งแต่ครั้งอดีตการเพราะว่าเชื่อกันว่าเทศมหาชาตินั้นมีผลมีอานิสงส์ ดังที่ปรากฏในพระคมที์ว่าสมัยหนึ่งนั้นพระมาลัยมหาเถระพระมาลัยนั้นเป็นพระเถระผู้มีฤทธิ์รามารถที่จะพอะขึ้นไปสวรรค์ก็ได้ลงไปเยี่ยมชมนรกก็ได้เมื่อครั้งที่พระมาลัยขึ้นไปบนสวรรค์นั้นก็ได้ไปเจอกับเทพบุตรก็คือ สีอริยเมยตไตรเทพบุตรจึงได้สนทนาธรรมกันแล้วสีอริยเม,ยเมยตไตรเทพบุตรจึงได้มีเทพองค์การว่าในอนาคตการนี้ศาสนาของพระสีอริยเม,ยเมยตไตรซึ่งจะต่อจากศาสนาของพิจ้าของเหล่านี้ในสมัยนั้นผู้คนก็จะอยู่กันอย่าง สงบสันติสุขแล้วทุกคนก็หน้าตาสดสวยขนาดที่ว่าผู้หญิงเนี่เมื่อลงจากบ้านแล้วจำหน้ากันไม่ได้เพราะสวยเหมือนกันหมดแล้วก็อยากได้อะไรก็ปรารถนาเอานึกเอาไปอธิษฐานเอาที่ต้นกันะระเบิก็จะได้สมปรารถนา แม่น้ำลำคลองก็น้ำเต็มลำคลองหมดเลยแผ่นดินก็ราบเรียบเป็นหน้ากลองเรียกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่คนมีความสุขอยู่กันอย่างสงบสุขและถ้าใครปรารถนาจะได้เกิดในศาสนาของโะรงก็จงฟังธรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกให้ครบ เมื่อฟังธรรมจนครบแล้วและก็ได้สร้างกุศลอย่างอื่นร่วมด้วยและก็ไม่ได้ทำบาปทำเวรทำกรรมอะไรไว้มากเมื่อถึงคราวตายจากโลกนี้ถึงยุคของศาสนาพระีอริยเมตไตรก็จะได้ไปบังเกิดในยุคนั้นและก็จะได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็จะได้สำเร็จมาผลิพพาน นี่คืออานิสงส์ข้องการมาฟังเทศมหาชาติและยิ่งไปกว่านั้นสาเหตุที่ทำให้เทศมหาชาตินั้นเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าเราไปฟังทำอย่างอื่นก็ได้บุญกุศลได้ความรู้ได้ความเข้าใจก็จริงแต่เทศมหาชาตินั้นจะคลึกคื้น กว่ายังอื่นบางที่บางแห่งมีการเทศแหล่เป็นทํานองกระแสเสียงไพเราะเพราะพิง้งและก็ยังประดับสลาตกแต่งด้วยผลไม้ดอกไม้หรือต้นไม้ประการต่างๆให้ดูสวยงามและก็ดูคลึกคื้นการฟังเทศมหาชาติจึงเป็นที่นิยมมาจนถึงทุกวันนี้ และการสังเทตมหาชาติชาดกนั้นเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้จริงๆมีในพระใจปิดกจริงๆซึ่ง,งมูลเหตุที่พระอ,องค์ได้ตรัสเรื่องเทศมหาชาตินั้นก็คือเมื่อพระอ,องค์ได้เสด็จออกพนวดได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าแล้วและได้ไปเผยแผ่หลักธรรมคำสอน แก่พระเจ้าพิมพิสารแล้วต่อมาพระองค์ได้เสด็จกลับกรุงกบิลพัทเมื่อได้เสด็จกลับกรุงกบิลพัทแล้วก็ได้แสดงธรรมแก่พระประยุรญาติของพระองค์เมื่อแสดงธรรมแล้วพระองค์จึงได้ปรารบเรื่องมหาชาติเวทสันดานชาดกนี้ ดังนั้นเวสันดรชาดกนี้จึงนับว่าเป็นพระพุทธพจน์เป็นคำสอนของพระพุทธองค์อย่างแท้จริงส่วนหนึ่งด้วยการฟังเทศมหาชาติจึงมีผลมีอนานิสงส์เช่นนี้ว่ากันว่าถ้าใครตั้งใจฟังเทศมหาชาติป็นจบแล้วได้บำเพ็ญกุศลส่วนอื่นด้วย และไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไรไว้มากเกินไปเมื่อตนตายพวกากยแตกจากโลกนี้ก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์และเมื่อถึงศาสนาของพระองค์แล้วก็จะได้กลับมาบังเกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมก็จะได้สำเร็จธรรมจึงอยากจะขอเจริญพร เรียนเชิญญ,ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้สนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเวทส้นดรชฉาดและมีโอกาสที่วัดที่ใกล้บ้านหรือวัดที่ตนนับถือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเมื่อมีโอกาสก็กขอเชิญไปฟังธรรมร่วมสร้างบุญกุศลแก่ตนเองหรือ หากอยากจะมาฟังที่วัดหนังก็มีการจัดให้มีการแสดงธรรมทุกปีหลังรอยกระทงได้หนึ่งอาทิตย์ก็คอยติดตามข่าวจากเขตของวัดหนังหรือใครอยากจะฟังย้อนหลังก็เข้าไปกดติดตามฟังจากเขตของวัดหนังก็ได้หรือหากวัดอื่นที่อื่นท่านมีการแสดงก็ ทำรวมจิตใจเข้าไปตั้งใจฟังก็เป็นบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันก็ขอเจริญพรเชิญท่านทนั้งหลายได้สนใจใฝ่ใจตั้งใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเวทสัดรชาดกและได้พิจารณาน้อมเอาหลักธรรมคำสอนที่มีจากการฟังธรรมเวทสันดรชาดกอย่างเช่น เรื่องการบริจาคทานเรื่องการให้อภัยทานเป็นต้นน้อมนำมาไว้ในจิตใจของตนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนเหล่านั้นก็จะเป็นการอบรมจิตใจของตนให้เป็นคนที่ปราศจ,จากความตรณีที่เหนียวและยินดีในการบริจาคทาน อานเป็นกุศลกันสรางของตนสืบไปขอเจริญพรอ,อืมคือจริงๆเรื่องราวที่มีอยู่ในการเทศมหาชาติทั้ง13กันเนี่ยนะถ้ามองอีกมุมหนึ่งมุมทางโลกการเทศมหาชาติเนี่ยนะฮะทั้ง13กันเรียกว่าเป็นหลัก ในการดําเนินชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นสาคัญที่สุดไม่ใช่ฟังอย่างเดียวแต่ฟังแล้วก็นํามาปฏิบัติใช้ครับคุณโหนใช่ค่ะซึ่งทางวัดหนังนะคะเขาได้มีการจัดเทศมหาชาติเนี่ยทั้งหมด2วันด้วยกันซึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะคะและวันนี้รวมทั้งหมดเนี่ยสิกันเมื่อวานเนี่ยเทศไปแล้ว7กันค่ะเปิดกันแรกด้วยการของทศพรโดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิเชียนโมลีท่านรองเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าอาวาสวัดหนังนะคะใครที่พลาด เมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะไปชมย้อนหลังได้ค่ะที่เพจ Facebook นะคะวัดหนังราชวร,รวิหารอยากชวนนะคะให้ไปฟังกันจริงๆเพราะว่าฟังสนุกไม่เหมือนฟังเทศทั่วไปแน่นอนพระท่านจะมีสวดเป็นทํานองไพเราะอย่างหลวงพ่อท่านบอกจริงๆนะคะแล้วเราก็จะมีบางช่วงบางตอนเนี่ยมาให้ได้ฟังกันซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นบางช่วงบางตอนของกันชูชกใช่ไหมคะใช่ครับคือเทสไปแล้วเมื่อวานนะฮะกันชูชกเนี่ยนะครับพระอาจารย์สาริกาปัญญาธโรท่านเป็นผู้เทศนะฮะ ในช่วงที่เราจะให้ฟังกันเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่นางอมิตดาเป็นเมียสาวแสนสวยของชูชกค,ครับเตรียมของให้กับชูชกเพื่อเดินทางเข้าไปในป่าอันนี้สนุกนะฮะแล้วก็ฟังรับไพเราะด้วยอลองฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยครับวันนั้นนางอมิตดาสาวสีเมื่อจะตกแต่งสเสบียงกลังให้สามีามเพื่อจะให้สามีนั้นเดินทางไกล อเท่าสิ่งใดเจ้าก็ได้หาสิ่งนั้นทุกสิ่งสัตว์เสพสัตว์เจ้าจะเดินทางทั้งลูกเดือยเข้าฟ้าง <c oughs> ต่างๆไม่อย่างเดียวอันมีประกอบไปด้วยของเดินป่าข้าวเดียวข้าวเจ้าเข้า,เ,า,ขาเม่าข้าวพองเป็นของเดินป่าถั่วงาสาคูข้าวตูข้าวตา หลากหลากไม่น้อยที่ใส่น้ำอ้อยอร่อยดีล้ำน้ำพึ่งหวานฉ่ำน้ำตาลหวานเฉยเน็ดเหนื่อยแก้ร้อนขอนลงถุงไทยยัดใส่ย่ามละวะหนักหนาซับซ้อนที่ไหนกินก่อนผ่อนไว้ข้างบนที่ไหนเมื่อจนจะกินกลางทางจัดไว้ข้างล่างต่างๆสารพัด พรามณสาโรเจสิจึงบอกแก่ท่านตาพรามว่าสเสบียงเครื่องยามก็พร้อมเสร็จอยู่ทวนทีจะไปก่อเสียเดี๋ยวนี้เร็วๆเข้าย่าอูไอคนอื่นมันรู้จะไปสู่เสียก่อนจะเสียทุนร้อนข่าวของเครื่องสเสบียงกินสินเสียไปเปล่า ร้อ <100 S 2> ยกล่องร้อยแก้ว,กวมาหมดมาครบมา<อ>แบบ ยกกันมาทุกรูปแบบะนะคะเป็นยังไงคะสนุกไหมคะนี่แค่เบาๆนะคุณเป้ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ลีลาการเทศของพระอาจารย์ด้วยนะคะซึ่งที่ฟังไปเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเทศมหาชาติส่วนเมื่อวานนี้ใครที่พลาดค่ะไปติดตามย้อนหลังได้นะคะที่เพจวัดหนังราชวร,รวิหารและสําหรับวันนี้ค่ะจะมีที่วัดหนังเนี่ยจะมีการเทศอีก6กกันด้วยกันนะคะโควิดแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่สะดวกที่จะไปร่วมฟังสดๆที่วัดก็สามารถรับชมสดๆผ่านไลฟ์สดได้ค่ะ ที่เพจวัดหนังนะคะวันนี้นะคะเริ่มเทศเวลา9ก้าโมงครึ่งอย่างที่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสบอกค่ะว่ามีทุกปีใครที่พลาดปีนี้ไปติดตามได้ในปีหน้าหลังวันลอยกระทง1อาทิตย์ติดตามได้ที่เพจวัดหนังค่ะ